จ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มามาจ้ามากินข้าว แจ่วปลาร้าบองถ้วยเก่าอ้าวปุยฝ่ายก็ได้ <laughs> มันตกใจพอมันพี่น้อง ตาเราบ่ค่อยเห็นนุ่งแล้วเฒ่าแล้วจ้าแล้วก็ทอดปลา ทอดปลาขาวสวยแล้วก็ทอดปลาทู แกงไก่ใส่ฟักจ้ะพี่น้องนะแกงไก่ใส่ฟัก <laughs> อยากหัวปุยฝ่ายพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นอยากกินข้าวนำข่อยอีกบ่
อิ่มแล้วกินเลย
เพิ่นตกใจพ่อเพิ่น <laughs> เฒ่ามาแล้วเนาะกะตาฟ้าฟังพี่น้องเอ้ย ทอดปลาทูทอดมาใหม่ๆแซ่บๆพี่น้อง ผัก ที่แรกว่าสิตำมัน บักแตงพี่น้อง บ่มีอัน บักเขือเทศ ไปตลาดเมื่อวานน่ะเขาก็ลืม ทอดปลาขาวสวยกรอบดีดีพี่น้อง บักถั่วก็มี แกงไก่ใส่ฟักแซ่บๆพี่น้อง จ้ำปลาร้าถ้วยเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไก่บ้านเนื้อแน่นดีๆพี่น้อง วางไว้ ฟักนี่เฮาก็เฮ็ดเป็นผักได้เด้พี่น้อง แม่นว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวกินเนาะจ้า เฮาตำแจ่วปลาร้าไว้ แล้วก็ทอดปลา ส่ำนี้ก็แล้วคาบพี่น้อง มีผักกินกับ ไก่บ้านซื้อมาตัวหนึ่งจ้า กับฟัก มีฟักหน่วยหนึ่งก็เลยเอามาแกงใส่ เหลืออยู่หั่นเคิ่งหนึ่งจ้า ไก่ว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม ไข่มาจ้ะพี่น้อง ไข่ปลา มันดีๆ จ้ะพี่น้อง กินข้าวกับแม่ลูก แกงไก่จ้ะ กับทอดปลา แจ่วปลาร้ากินนำแม่บ่
เอาเลย
เจ้ากินเป็นบ่แจ่วปลาร้า
โอ้ เป็นหยังข้อยจะกินบ่เป็น
ไปกับของทอดปลา
กัดได้บ่
กัดได้ เผ็ด นี่ฝ่ายมองหน้า ทอด
ปลาหอมมากเลยอะ กินกันเลยเถอะ ปลาอ้วนเนาะ
แจ่วปลาร้าบองแม่ตำอีกเนาะ ตำแล้ว
นัวมาก
ยั่วแล้วยั่วอีก
โอ้ เผ็ดดิเนี่ย
เผ็ด
เผ็ดดิเนี่ย แม่เราลองกินปลา แม่ต้มอะไรไว้อะ
พ่อปิดแก๊สให้แม่ไป แม่อุ่นหน่อไม้ มื้อแลงว่าสิแกงหน่อไม้
เปิดแก๊สไว้ที่ตั้งแล้วแม่
จ้า ยำแฮงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้อยปวดแข้ว อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุก